สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดี จัดได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ หก ปีรถเจ็ดสองงวด รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนครับ สีเทาดำนะฮะ สีสันสวยงามฮะ สภาพพร้อมใช้งานเลย เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้า นะครับ ภายในสวยครับ เบาะใหม่กริบนะฮะ เบาะผ้า พวงมาลัยแอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่นะ ระบบเบรก ABS พวงมาลัย multi cab เปิดได้นะ open cab ลูกค้าซื้อไปก็ขับใช้งานได้เลยให้เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตร เท่านั้นนะครับ สภาพใหม่กริบเลยฮะ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ เคสติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะฮะ รับแต่ลูกค้าประวัติดีครับผม